สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าช่วงบ่ายๆค่ะ คุณลูกค้าคะเรามีนัดเจอกันนะคะกับกางเกงยีนคุณพี่จ๋าวันนี้นะเอ๋มีโอกาสมารีวิวนะคะคุณลูกค้าค่ะกับกางเกงยีนคุณผู้หญิงสีเข้มมาก แล้วก็ตัวนี้นะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามีกี่ลูก มาใหม่ๆค่ะ คุณพี่ขามาเมื่อวาน มาเมื่อวานนี้เลย ลงมาสองตู้กันรัวๆจ้ะแล้วก็เป็นวันนี้อีกรอบเป็นช่วงเช้า เอาง่ายๆ อาทิตย์นี้สามตู้สามตู้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะอยากรู้รายการว่ามีอะไรบ้างนะคะพูดคุยสอบถามเข้ามาได้เราไม่กักนะเราบอกหมดเลย
จ้ะ
ลูกค้าถามแค่นี้เดียวเราอธิบายให้ยาวเลย
ลองทำได้
อ่าเราถามได้จากคุณพี่ค่ะแต่ตอนนี้จ้าสวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะเป็นป้ายนี้ เป็นป้ายนี้จะเป็นรหัสนี้ ทุกวันนี้ลูกค้าแบบทันใหม่นะลูกค้าไม่ดูหน้าพี่นะ
ดูไป
ดูป้ายแล้วแคปมาเลย บางทีหน้าก็พี่ก็อยู่อย่างเงี้ยนะครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยเห็นแค่หน้าผากก็มีเห็นหน้าม้าก็มีลูกค้าแคปมาก็ขอบคุณคุณลูกค้าที่แคปมาด้วยคุณลูกค้าค่ะเป็นป้ายนี้จะเป็นรหัส BUC ศูนย์ สาม เจ็ด J ขีด E ค่ะคุณพี่ค่ะนะคะแล้วก็เป็นป้ายแดงๆสวยๆเลิศๆสัญลักษณ์ของบริษัทบัคของเรา เอาง่ายๆ กระดาษสอบนี้เป็นกางเกงยีนเอวยางยืด เดี๋ยวคุณลูกค้าว่าเอวยางยืดคือเอวยางเสียบ่บ่แมนเด้คุณพี่จ๋าเอวยางยืดของเราคือเอว free size เอวยางยืดของเราคือเอว free size จากคนไซส์ S ใส่ไซส์ M คนไซส์ M ใส่ไซส์ L หลักๆเป็นเอว free size เนื้อผ้าจะเป็นเนื้อยีน ยีนอาจจะมีเป็นทั้ง skinny แล้วก็เป็นเอวฟิตหมายถึงยีนฟิตคุณลูกค้าค่ะปรับปนกันไป แต่เรื่องเอว เอวยางยืดทุกกระตัว เอวยางยืดทุกกระตัวค่ะคุณพี่ ตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูกัน ราคา สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ น้ำหนักค่ะคุณพี่จ๋า สี่สิบห้า กิโลด้านหลังนะจำนวนชิ้นประมาณกัน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ สามสิบเจ็ด บาท เดี๋ยวเรามาดูกัน คุณพี่ตีจ๋าไม่ต้องเอาออกนะ เดี๋ยวไลน์นี้เอาทุกตัว ไลน์นี้ขออนุญาตเอาทุกตัวนะจ๊ะ อุ้ยลมเย็นดีแท้ ลม อ๋อ
ลมพัดลมยักษ์
อ๋อ พัดลมยักษ์ พี่ว่าอยู่ทำไมพี่เป็นแปลกๆเสียงพัดลม
ไม่เขาน่าจะปิดน่าจะเช็คอยู่
อ่ะสักครู่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อ่า สักครู่นิดหนึ่งนะจ๊ะอ่ะไปต่อค่ะ คุณพี่ขาไปต่อ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอวมีตั้งแต่มีเชือกให้ผูกให้ดึงนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ปรับปนกันไปนะคะ แต่ตัวนี้ค่ะเป็น skinny หลักๆค่ะทรงขาตัวนี้จะค้าค่ะ คุณลูกค้าขาขาดงขาเดฟนะคะ ปรับปนกันไปนะคะ ตัวนี้สีเข้มมากความยาวของขา สี่ส่วนห้าส่วน สี่ส่วนห้าส่วนค่ะคุณพี่สีเข้มมากตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะล็อต เอส พี ค่ะคุณลูกค้ามินระวังไฟนะอ่าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆเลยตัวนี้จะเป็นเนื้อเดรนิมค่ะเป็นเนื้อแบบบางๆเบาๆ แล้วก็เป็นเอวยางยืด สวยๆกันเลยจ้ะสีแบบเข้มๆกันเลยคุณลูกค้าขาอย่ารอช้ากันเลยนะคะสวยๆกันเลยราคา สี่พันห้าร้อย บาทได้เป็นกางเกงยีนเอว free size จากคุณพี่ขาไซส์ S ใส่ไซส์ M ไซส์ M ใส่ไซส์ L เกรด A เด้อคุณพี่จ๋าไม่ต้องไปวัดไซส์นะ เวลาคุณลูกค้าที่ซื้อไปต่ออีกทีหนึ่งไม่ต้องวัดไซส์ตัวนี้เขาตอบโจทย์เลยสามารถแบบผูกอะอะไรนะวัดที่คอได้เลยไซส์ S ไซส์ M สามารถสวมใส่ด้วยกันได้สีเข้มๆสวยๆจากคุณพี่ซื้อสิบลดทุกกระสอบ ซื้อสิบลดทุกกระสอบค่ะคุณพี่จ๋าหรือว่าจะซื้อเยอะนะคะเรามีราคาที่ลดเยอะนั่นเองนะคุณพี่ขาอย่ารอช้านะคุณพี่ขาอย่ารอช้านะจ๊ะนำตอบให้นำตอบให้หน่อยค่ะแป๊บนึงสวยๆกันเลยจ้ะคุณพี่โอ้โหทรงได้อะทรงได้สไตล์ได้จ้ะคุณพี่ขาสวยๆกันเลยนะคะใหม่ๆกันเลยอะขอสักหนึ่งตัวจ้ะคุณพี่ตีจ๋า นะอันนี้ไม่ต้องเอาขึ้นไม้แขวนเอวจะทรงประมาณนี้คุณพี่จ๋าบางตัวนะเหมือนเอวยังยืดไม่ได้ยืด เขามีเชือกให้ผูกให้ดึงให้ตรึง ตัวนี้ขายดีนะคุณพี่จ๋าแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องกางเกงท่อนล่างคุณผู้หญิงเรามีเยอะมาก จะเป็นตัวนี้ก็ได้เหมาะมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่มีเวลาวัดไซส์จ้ะเนื่องจากกางเกงเขาเป็นกางเกงเอวยางยืดเอว free size นะคะคุณพี่จ๋าไซส์ S ใส่ไซส์ M ไซส์ M ใส่ไซส์ L หรือจะเป็นกางเกงยีนเอวสูงก็ได้แต่เอวสูงของเราจะรวมผ้าทั้ง skinny และไม่ skinny ทรงลิทรงลิซ่าปนมาหมดนะสำหรับเอวสูงหรือจะเป็นกางเกงสแล็กคุณผู้หญิง คุณพี่จ๋าหรือจะเป็นกางเกงสแล็กคุณผู้หญิงก็ได้หรือจะเป็นกางเกง cotton คุณผู้หญิงก็ได้หลากหลายท่อนล่างนะกางเกงสเวตเตอร์ก็มีคุณพี่ขากางเกงทรงกระโปรงก็ได้ทักทายพูดคุยสอบถามเข้ามาได้ค่ะคุณพี่ขานะขออนุญาตดูเอวให้อีกสักครู่โอ้โห ตัวนี้มีเป็นลายปักเลยจ้ะออกกลุ่มผู้ใหญ่นิดนึงลายปักสีสวยเป็นสียีนฟอก free size อยู่นะคุณพี่จ๋าเอวยางยืดเอว free size อยู่นะสวยๆใหม่ๆกันเลยนะ สี่พันห้าร้อย บาทจ้ะ สี่พันห้าร้อย บาทจ้ะคุณพี่ขาสนใจอย่ารอช้านะจ๊ะ ซี เอฟ ได้เลยทรงขาเดรฟค่ะคุณพี่ขาทรงขาเดรฟสวยๆนะคะขาเดรฟสวยๆแบบนี้ก็ได้ ใหม่ๆเลยจ้ะคุณลูกค้าขาใหม่ๆสะอาดเลยเรื่องไซส์ L ตีไปประมาณ M จะเยอะนิดนึงค่ะไซส์ M นะเท่าที่เจอนะ อันนี้สวยๆกันเลยแต่ว่าถ้าไม่เวลาขายเราพับก็ได้เนาะ เราพับเป็นชั้นๆได้เนาะไม่ต้องแบบเอาขึ้นไม้แขวนก็ได้ถ้าคุณลูกค้าแบบจะเอาไปขายนะคุณลูกค้าค่ะอ่ะ รัวๆสวยๆจ้ะ สียีนเข้มสียีนฟอก สียีนสนิมนะคุณพี่จ๋าประปนกันไปนะสวยๆใหม่ๆกันเลยจ้า ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะคละทรงคละไซส์ค่ะเป็นเนื้อยีนเป็นเนื้อเดนิม แต่เอวของเขาคุณพี่ขาเป็นเอวยางยืดนะคะเป็นเอว free size นั่นเองนะคะเข้ามาแล้วเอาฝากไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้ะอุ้ยตัวนี้มือหนึ่งไม่เอ่ยอุ้ยทำไมตัวนี้สวยจังตรงกระเป๋าอ่าด้านข้างของเขาเป็นลายปักจ้ะคุณพี่ลายปักสวยๆนะคะแล้วก็ตัวนี้นะทรงขาเอาเป็นทรงตรงนะทรงกระบอกนะคะคุณพี่ขาสวยๆนะได้เลยไปต่อที่ป้ายห้อยมือหนึ่ง ป้ายห้อยมือหนึ่งจ้ะไซส์ตัวนี้ L ตีให้ประมาณ เอ็ม แอล ก็ได้ เอ็ม แอล ค่ะคุณพี่ค่ะไซส์ M ไซส์ L ใหม่ด้วย เป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อเดนิมค่ะสีอู้เข้มเนาะ คุณพี่เข้มเข้มสีของเขาเข้มมากอะสีเข้มๆเลยจ้ะตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะจ๊ะคุณพี่ค่ะขออนุญาตโชว์นี่โชว์เลยไปมือหนึ่งโชว์เลยค่ะคุณพี่มือหนึ่งสีสวยแบบนี้ Uniqlo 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 สีสวยจ้ะคุณพี่จ๋า Uniqlo จ้ะตัวนี้เป็นของ Uniqlo ราคา สี่พันห้าร้อย บาทคุณพี่ขาน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลนะจำนวนชิ้นประมาณการ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ตัวตกต้นทุนต่อตัวค่ะคุณพี่จ๋าสามสิบเจ็ด บาทป้าขายตัวละร้อยเดี๋ยวเลยเนาะตัวละร้อยตัวละร้อยตัวละร้อยคุณพี่จ๋า จี ยู จ้ะตัวนี้เป็นสียีนฟอกยีนฟอกก็สวยนะใส่แล้วไม่เอาใส่แล้วไม่เชยแล้วทรงขาคุณพี่จ๋าเป็นทรงขาออกเดฟเดฟแต่เดฟไม่จ๋าค่ะคุณลูกค้าขาเป็นสียีนฟอก จี ยู ค่ะโอ้โหเลิศโอ้โหทำไม จี ยู ตัวนี้สวยจังความยาวของขาขึ้นกับความสูงถ้านาง ไม่สูงเกินไปนางก็อาจจะเป็นขายาว ถ้า L สูง L อาจจะเป็นสี่ส่วนห้าส่วนขึ้นอยู่กับความสูงของคุณลูกค้าแต่ละท่านด้วยนางบอกว่าขึ้นไม่แขวนก็ยังโดนนางบอกนะขึ้นอยู่กับความสูงแต่สูงเท่ากันนะคุณพี่ค่ะอะไรนะ อ่าไม่ถึงเซนใช่ไหมคะแต่ถ้าวัดกันจริงๆพี่ว่าน่าจะ เท่ากัน <laughs> อุ้ยพอใจมาก จี ยู ค่ะคุณพี่ขา จี ยู สียีนฟอกอุ้ยฟอกแบบมีเสน่ห์ฟอกแบบผู้ดีลดไปต่อจ้ะคุณพี่ขาอ่ะอันนี้รัวได้ไหมจ้าอ่ารัวได้รัวเอ้ยชนจังหวัดอย่างน้อ ล่าสุดล่าสุดคนสักแก้วเอออ่ะคุณพี่ขาสียีนฟอกค่ะ เข้มๆค่ะคุณพี่ขา สวยๆเลยไลฟ์นี้นะต้องบอกคุณลูกค้านิดนึงว่าอุ้ยตัวนี้สวยค่ะค่ะจ้ำค่ะคุณพี่นี่เปลี่ยนได้ไหมนี่ว่ายสลับเลยขอเปลี่ยนจ้ะขาจ้ำค่ะคุณพี่ขาขาจ้ำสวยๆมือหนึ่งเรายังไปนะสียีนฟอกสียีนสนิมปรับปนกันไปจากคุณพี่ขารา ราคายังเท่าเดิมอยากได้ส่วนลดที่เพิ่มเติมคุณพี่จ๋าสี่หาเท่าใดดียี่สิบหาหากระสอบเนาะ ห้ากระสอบ <laughs> สี่หาเท่าใดดียี่สิบห้ากระสอบค่ะคุณพี่ขาห้ากระสอบเอาสี่พันห้าร้อยคูณ สี่หาเท่าใดดียี่สิบรู้คำตอบนะแต่หลงแต่หลง ก็อย่าพูดเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปต่อไม่ได้ เดี๋ยวมันจะมีปุ่มเล็กๆที่แบบ ไปแล้วก็ไปเลยแล้วก็กลับมาไม่ได้ก็มีนะอ่ะคุณลูกค้าค่ะสี่หาเท่าใดที่ยี่สิบ <laughs> เอวยางยืดเอว free size ตัวนี้ออกทรงลงอู้เป็นทรงกระเป๋าข้างหนึ่งกระเป๋าสองกระเป๋าสามกระเป๋าเหมาะมากสำหรับคุณผู้ชายก็ได้นะตัวนี้นะคุณผู้ชายก็ได้คุณผู้หญิงก็ได้ความยาวของขาคุณพี่จ๋าจะเป็นแบบอ่าอ่าขายาวก็ได้ขาสี่ส่วนห้าส่วนก็ได้หลักๆจะเป็นเอว free size เอวยางยืดจ้า ป๊าดคุณพี่ซื้อเยอะแล้วก็ลดเยอะนะจ๊ะหรือจะซื้อให้ครบยอดเป็นสมาชิกก็ได้ ซื้อห้ากระสอบค่ะได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราทันทีนะคะแล้วก็ระบบสมาชิกของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะไม่ไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นซื้อสินค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็ได้เป็นสมาชิกทันทีนะคะคุณลูกค้าค่ะเอาง่ายๆคุณพี่จ๋าระบบบริษัทบัคของเราไม่มีค่าสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นถ้าคุณลูกค้าซื้อสินค้าหรือให้สมัครอันนั้นไม่ใช่บริษัทบัคของเรานะจ๊ะแล้วก็บริษัทบัคของเราไม่มีนโยบายรับซื้อเสื้อผ้าจากคุณลูกค้าจะเป็นรับซื้อเสื้อผ้า ร้อยตัวสองร้อยตัวนะเอาบริษัทบัคเราไปแอบอ้างอันนั้นคือมิจฉาชีพนะจ๊ะคุณพี่นายขอเน้นย้ำอีกรอบนะจ๊ะ ป๊าดงามบ่ต้องพานจักโตเลยจ้ะเอาทุกตัว เข้มมาก เข้มกว่านี้เป็นเข้มแล้วคุณพี่แต่ว่าเข้มมากเข้มแบบสวยๆเลยจ้ะดูค่ะคุณพี่ด้านหลังของเราสีคือเข้มมาก โลดอ่ะ จี ยู คุณพี่ค่ะ จี ยู ค่ะตัวนี้เป็นยีนแบบเดนิมค่ะคุณพี่ค่ะ จี ยู ไซส์ของเขาจะอยู่ไซส์ S ไซส์ M จ้ะ ขาเดฟเป็นทรงที่เรานิยม บ้านเรานิยมค่ะคุณพี่ค่ะ จี ยู ไซส์ S นะจ๊ะ อ่ะไปต่อค่ะคุณพี่ รัวเลยนะรัวเลยนะจ๊ะเหนือใต้ออกตกเราส่งหมดเลยจ้ะคุณพี่ค่ะตัวนี้เราไม่ได้เน้นเป็นที่เนื้อผ้าจะเป็นยีนเนื้อผ้าหนาจะเป็นยีนเนื้อผ้าบางประปนกันไปนะคะคุณลูกค้าค่ะแต่เราหลักๆแอลเน้นย้ำอีกรอบเราเน้นย้ำเอวค่ะคุณพี่กระสอบนี้คือเน้นเอว กระสอบนี้เน้นเอวเอวเอวเหมือนกันทุกตัวสังเกตจากคุณพี่เอวเหมือนกันทุกตัวเนื้อผ้าราคาเนื้อผ้ามีตั้งแต่ skinny เนื้อยีนหนาประปนกันไปหรือจะเป็นเนื้อยีนธรรมดาทั่วๆไปอยู่ในกระสอบนี้ระดับเนื้อผ้าของเนื้อยีนเราไม่ได้การันตีว่าเดนิมเยอะเนื้อยีนหนาบางแบบไหนยังไงแต่ เป็นเนื้อ เป็นขอขออภัยค่ะเป็นเอวยางยืดคุณพี่จ๋าสังเกตนะสังเกตนะอันนี้คือเอวยางยืดทุกกับตัวนะจ๊ะ ไปเลยเด้อบัดนี้ขออนุญาตรั่วเด้อจ้าด้านหลังเอาให้ทันนะ รั่วได้แล้วนะคุณพี่จ๋า ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าท่านไหนที่อยู่ในไลฟ์สดนะตอนนี้ค่ะ คุณพี่จ๋าอยากได้กางเกงยีนที่ไม่อ่าไม่ต้องเสียเวลาที่จะต้องไปวัดไซส์ของคุณผู้หญิง F กระสอบนี้ได้เลยจะซื้อไปใส่เองก็ยังได้ เป็นเอว free size ใส่แล้วไม่เทอะทะค่ะคุณพี่ค่ะใส่สบายนะคะสวมใส่ได้ง่ายๆนะคะแล้วก็เป็นกางเกงยีนขาใส่ด้วยไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แต่หลักๆ L ขออนุญาตประมาณไซส์ M ใจเยอะๆนิดหนึ่งนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นจ้ะคุณพี่แต่ถ้าเป็นงานอเมริกาเราก็จะแยกอีกต่างหากนะคะคนละรหัสนะคะป๊าดน้ำขอโทษค่ะเราไม่ได้แกล้งน้ำหนาสียีนฟอกค่ะ โอ้โหเข้มเข้มอันไหนอันไหนที่เข้มก็เข้มเลยสียีนฟอกฟอกก็จะเป็นแนววินเทจเหมือนกันคุณลูกค้าค่ะแล้วแต่ลูกค้าชอบเนาะแต่ว่าแอลว่านะหนึ่งกระสอบให้หลากหลายจะคุ้มกว่า หลากหลายจะคุ้มกว่าค่ะ ดูค่ะอุ้ยตัวนี้จะเป็นทรงเหมือนทรงแบบทรงพองๆทรงขาบานค่ะคุณพี่ค่ะ ออกเกือบกระโปรงแต่ไม่ใช่แต่ความยาวของขาเอลตีให้ประมาณสี่ส่วนห้าส่วนนะคะเนื้อผ้าใส่สบายๆนะแล้วก็ไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนซิปด้วยนะหมดปัญหากระดุมแตกเวลาใส่ไม่มีความมั่นใจนะคะตัวนี้เพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าได้เลยเนื่องจากของเขาเป็นเอวอย่างยืดบ่ต้องปัญหาซิปแตกบ่ต้องไปเปลี่ยนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่มีเวลานะคุณพี่จ๋าซิปก็ไม่ต้องกังวลเพราะเขาเป็นเอวอย่างยืดแต่เอวยังเสียยังตายอาจเจอบ้างคุณพี่จ๋า ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะจ๋าเอวเสียเสียหายแบบสุดๆมีไหมจ๊ะคุณพี่ ไม่เจอนะแทบจะไม่เจอแต่ถ้ามีหลุดไปยังไงก็ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะจ๊ะ ป๊าดเลิศคุณพี่แต่ถ้าแอลเนี้ยจะใส่เป็นสีอ่าสียีนฟอกเท่ๆคุณพี่ค่ะใส่เป็นแนวเสื้อ crop ก็ได้ใส่คู่กันกับ crop ใส่คู่กันกับเสื้อยืดก็ได้อุ้ยตัวนี้สวยค่ะสีแบบอาสไตล์ดีไซน์ของเขาสียีนฟอกสีสวย จี ยู เหรอจ๊ะ จี ยู ค่ะคุณพี่จ๋า อันนี้ จี ยู นะขออนุญาตไปนะคะเนื่องจากของเขาหนีบแบรนด์อยู่ข้างๆอันนี้ก็ จี ยู อ๋อสองตัวนี้เป็น จี ยู คุณพี่ค่ะสองตัวนี้เป็น จี ยู
แต่ว่าเอาจริงๆแบรนด์ลูกค้าจริงๆเพราะว่ามันหนีบข้าง
มันหนีบข้างๆแล้วก็น้ำน้ำอาจจะดูไม่ให้ทั้งหมด
ๆใช่
แล้วก็บางทีพี่ตีอาจจะดูให้ด้วยแต่ว่าน้ำไม่ได้กองอีกทีหนึ่งนะคุณพี่ค่ะอ่ะ
ใช่ค่ะทำได้ทุกอย่าง ครับ
เกือบดีทุกอย่างอยู่แล้วนะทุกตำแหน่งต้องให้ให้มีส่วนร่วมแต่ว่าน้ำโดนเต็มๆนะน้ำค่ะ <laughs> ใหม่ๆเข้มๆราคาประหยัดไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ สี่พันห้าร้อย บาทคุณพี่จ๋าแต่ว่าส่วนมากนะแอลเห็นแบบพ่อค้าแม่ค้า เขาขึ้นไม้แขวนตัวละแปดสิบ ตัวละร้อยตัวละร้อยยี่สิบแต่อยู่ในนี้สามสิบเจ็ดบาทแอลตีให้เลยค่าซักรีดค่าขนส่งคุณพี่ขาอ่าสี่สิบบาท ต้นทุนสี่สิบบาทขายแปดสิบได้เท่าหนึ่งขายร้อยยี่สิบได้สองเท่าคุณพี่จ๋าอย่ารอช้าจ้ะแต่ถ้าคุณลูกค้าซื้อห้ากระสอบค่ะเอาสี่ สี่พันห้าร้อยคูณห้าคุณพี่ขาได้เป็นสมาชิกทันทีได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทคุณพี่ขาถ้าพอห้าแล้วขยับขึ้นไปอีกนิดนึงเอาอีกห้ากระสอบได้ส่วนลดทุกกระสอบ
ยูนิโคค่ะ
อ่าซื้อเยอะลดเยอะนั่นเองจ้ะคุณพี่ตัวนี้เป็นของ Uniqlo จ้า จี ยู เยอะนะคุณพี่จ๋าแต่ว่าท่านถ้าหนีบมาบางทีอาจจะดูยาก Uniqlo จ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านจ้าคุณพี่ขาตั้งแต่คลิปแรกนาทีแรกกันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าเข้ามาแล้วอันดับแรกนะคะกดแรกกดแชร์ให้แอลนิดหนึ่งนะจ๊ะ ดูดู กะจะเอาแบบ ห้าตัวห้าตัวพร้อมกันนิ้วไปไม่ได้ยังพยายามนะ
ใจเย็น
นิ้วสั้นๆยังแบบ อ่ะสอดแล้วสอดอีกสอดเข้าไปให้แบบเต็มมือเลยนะ
เดอะล็อก
โอ้โหดูคุณพี่ แอลขออนุญาตเน้นย้ำอีกสักครั้งนะคุณพี่นะ รายการหมวดนี้ค่ะคุณพี่ จะเน้นเป็นเนื้อยีนประเภทแบบไหนมีหลากหลายเนื้อยีนนะคะเนื้อยีนธรรมดาทั่วๆไปเนื้อยีน skinny นะคะคุณพี่ขาเนื้อยีนผ้าหนาขึ้นมาเร็วอีกเลเวลหนึ่งนะคะสามประเภทเนื้อยีน คะมาหมดเลยแต่หลักๆจะเป็นเอวยางยืดเอวยางยืดคือเอว free size เอวยางยืดคือเอว free size เป็นแบบนี้ เอส เอ็ม ใส่ได้แบบนี้เหมือนเล็กนะคุณพี่นะแบบนี้เหมือนเล็กนะถ้า L ใส่ดูค่ะคุณพี่ L กล้วยใส่ด้วยกันได้ถ้าเวลาเขาขยายเอวตรงนี้ สามารถสวมใส่ได้ถ้าเป็น S ยังใส่ได้ตัวนี้ S ได้ M ได้ L ได้คุณพี่จ๋า S ก็ได้ M ก็ได้ L ก็ได้เป็นเอว free size นะคะใส่ง่ายใส่สบายนะคะแล้วก็สวยๆกันเลยหลักๆก็เอวยางยืดทุกตัว แต่ว่าเนื้อยีนต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเนื้อยีนประมาณไหนมาเยอะมาน้อยนะจ๊ะอ่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านค่ะคุณลูกค้าค่ะตั้งแต่คลิปแรกนาทีแรกกันเลยทีเดียวสำหรับไลฟ์นี้นะคะแอลขอบคุณค่ะ